โสดก็ดีสีไผก็ได้
เออ
คือจังไดก็ได้มาแถวนี้มันดอก
โอ้ยจากหลานผ่านมาผู้ใดก็ว่า ไปหาไอ้หนุ่ยยักเทียเราไปบอกแต่ข่อยมาหาเจ้าเจ้ามีดีหยังอยู่คนไรแต่ข่อยมาหาเจ้าเอาเจ้า
โอ้ มันเป็นจังไดคือหูจักบ้านจักซองคือหูจักมาหาเนี่ย
โอ้โหจะได้มาทายถ้ำจะว่าดำหน้าจะว่าเกี่ยวเข่าเจ้ายักเรา
พูดติ
เออ
โอ้บัดนี้เลยคิดพ่อเลยปั่นจักรยาน
เลยคิดพ่อแล้ว
อืม
ห่วยไปซ้อมมึงเฮียนได้วัวหน้าหลังใหญ่ซ้ำไหนแล้วนอมัน
โอ้ย เออเป็นไดหลังไงบ่ฮะนี่
บ่ใหญ่บ่น้อยแต่ว่าพ่ออยู่ได้สองคนนี่ล่ะ
ที่โอ้ยนี่บอกอุปกรณ์
อือ
เดินทาง
โอ้ยอันนี้น้องมา
แม่นหยังล่ะน่ะ
ว่าที่แรกว่าสิออกมาให้น้ำกิน
โอ้ นั่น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 อยู่ในสอบนั่นนั่นนั่น รถเด้อน่ะรถนั่นระวังรถนั่นโอ้ยจังไดยะนี่
น้ำ
เป้มื้อนี้ก็เป็นมื้อจังไดเนาะนี่มาเอานี่บ่จังได
อยากได้อยู่กันสะอาดกันสกปรกว่าเอาไปขายได้เอาไปให้น้ำกิน
ขวดไหม นี่มาเอา
นี่ให้น้ำกินกินเนี่ยนี่
เอาไปขายบ่เอาบ่ไปขายบ่ โอ้คือได้ใส่อันบอกว่ามันเป็นเมสซี่
โอ้ยเกียมันได้บวช
ที่
พี่สาวบ่ไปส่งใส่วัดซื้อๆตัว
เอาไปคือบ่ไปส่งใส่วัด
จากหนีมันแล้ว
ว้ายคือวางสั่นไปบวชรถแหม่บ่ต้องมาอยู่เป็นคนดอกหาบวชเลย
กลับไปบวชตัดผมสั้นออกแล้วเหลือแต่โกนออกสั่นตัว
ใส่จะนี่ มันเป็นจังไดคือว่าตัดผมสั้น
ป้าขอยเขาห่มในเปียงของห้อนแดด
เฮ้ยฮ้อนแดดเป็นอยู่ติ
โอ้ยบอกคือเนาะ
ว่าพี่แหม่มาทางพี่มาทางพี่พี่เอารถมาจอดพี่ พี่เลี้ยวมาพี่โอ้ยตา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 ย
มีหมองเขาอยู่บ่นี่
มีหมองเขา เออโอ
คือปองหน่อย
้ ยบ่น้อยดอกเอาจอดไว้ข้างนอกก็ได้ดอก
โอ้ยหารถขอยสิยางหัว
เฮ้ยจานมันหัวอยู่ติ
รถมียางในเนาะ
โอ้ย ฮะ
รถมียางในก็หัวต่อ
รถมียางใน อ๋อ มาถึงมาสัมภาษณ์กินและบ่เขา
กินแล้ว
เฮ้ย
นี่แหละอุปกรณ์ก็ได้ไปให้น้ำว่าสิให้น้ำไปถ้ากินถ้าใส่ถ้าอาบอยู่ผู้เดียวได้เดี๋ยวนี้
เฮ้ย โอ้ โอ้เอา
โสดได้เดี๋ยวนี้
โสด
เออยังเชี่ยก็บ่เอาแล้วบักบ้านใดก็บ่เอาจักบักแล้ว
บัดนี้เป็นโสด
เออเป็นโสดคักโสดแน่โสดคักโสดดีดอกบ้าน
บัดนี้เอา บัดนี้เอากับหมาแทน
เออ
ห่วยมันก็วางซั่น
มวยหมามันบ่หูเลี้ยงกูคนเด้
เอามันเป็นไงคือว่าบอกหูเรื่อง
แต่ว่าบ่ได้สีกันกับหมาเด้
เอาเฮ็ดได้บายค่อยหมา
บ่แค่เลี้ยงดูมันให้มันดีคือลูกนี่แหมเอาหมาแทนลูกแหมบ่เอาหมาแทนผัวได้ยิน
ตี้ โอ้ บ่แม่นนอนน้ำมันเหรอมือเลยเล่นหำหมาบ่แม่นแนวเด้
โอ้ยเจ้าก็เว้าบาปเนาะเจ้ารุ่นนี้บ่สิเล่นหาควายหมา
โอ้ยมัน โอ้ยญาติแล้วเนาะ
เล่นแต่ควายคนแล้วนี่นี่จังสิมักอยู่นี่
นั่น จังซั่นแล้วจังซั่นแล้ว
นี่คันจังสิมักอยู่นี่
โอ้ย
ห่วย
จังไดจังเป็นจังซั่นเนาะกินแล้วบ่เขา
กินแล้วกินแล้วก็มานี่
เอาอีกบ่ กินอีกบ่
บ่
อ๋อไปหยังคือบ่กินอีก
อยากได้แต่ค่าน้ำมันรถนี่ล่ะ
เอาไปหยังค่าน้ำมันรถปั่นจักรยานเขาเติมน้ำมันอยู่ติยะนี่
โอ้ยหาโสขาด
เฮ้อ
หาโสขาดมันดังมันตกสองเทียแล้ว
มันคือสิตก
โสตกเป็นน้ำโสย่านบ่บอกเขาไปเชงเขาว่าเชงบ่ได้ดอกรุ่นนี้พะนะ
เอาสร้างบ้านไหนมันคือผีบ้ากันแท้
สุวรรณภูมิแล้วไปสุราษฎร์เลยเชงสวยเนี่ย
ที่ เออ
เชงบ่ได้ดอกรุ่นนี้พะนะ
เออ
แล้วคันมันขาดต่อได้บ่กูถามซ้ำนี่แหละสนดอก
เออแม่นเขาก็
ต่อได้อยู่บ่เอิ้นเกิดอันขาดต่อบ่ได้เปลี่ยนสินใหม่เลยพะนะบ่สิว่า
โอ้เขาว่าจังซั่นเลยนะเจ้าของเปลี่ยนบ่ฮะนี่บัดนี้
เปลี่ยนเลยมันบ่ขาดอ่ะ
ที่เขาก็เฮ็ดให้มันขาดตัวเนาะ
โอ้ย เว้าเล่นเว้าหัวเลยจ้าเจ้าก็ได้
โอ้โห มันบ่ได้เดินเว้าหัวเว้าอีหลีนี่ล่ะ
เฒ่าสิตายแล้วก็ยังเว้าเป็นวัยรุ่นเด็กน้อยมักเว้าหยอกมักตอแหลตอละเนาะแต่พ่อว่าเฒ่าเป็นล่ะแหม
โอ้ย ไผบ่เฒ่าเป็น
เจ้านั่นล่ะอารมณ์ดีคัก
ไอ้ยัง ตียังรออยู่คือเก่าติ เป็นมันเป็นจังไดมันดอก
คือเก่าแล้วล่ะบัดที่นี่แต่กี้แก้มไข่โพดบาดนี้แก้มยุบแล้ว
ติ ติ แก้มยุบบัดนี้รอขึ้นกว่าเก่า
เออคันคนจ้อยหนาหน่อยๆแหลมๆมันคมหลุด
ว้าย แม่นบ่
คันคน ตีๆตาตีบๆแก้มตีๆออกมาน่ะมันจังบ่ผ่าน
เออ
จังน้อง
เอาออกได้โอ้ยมันคือเมสซี่พอดอุ้ยถอดผมออกว่าเป็นทอม
จังน้องนี่ผ่านบ่ โอ้ยก็อยากเป็นทอมอยู่ล่ะแต่บ่มีผู้มามักแม่ยิ่งคือกันเขาบ่มักข่อย
เอามันคือบ่มัก
เขาหัวข่อยเป็นแม่ยิ่งเนาะ
เออ
ข่อยต้องไปหาพัทยาพุ่นตัวมันทอม
ฮะไปยัง
ไปหาเอาพัทยาพุ่นอยู่ทอม
ไปหาพัทยาทอมเอาอยู่บ้านเฮาบ่มีบ่
บ่ผู้ใดก็เอพัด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 
โอ้ยไปพุ่นมันก็สิพ้อแต่ฝรั่งซะแล้วมันเทียพอเออ
พ่อฝรั่งก็เอาแม่มาหลุดเร็วแห่งดีตัวได้ผัวฝรั่งแม่พ่อแห่งสิต้อนรับตัว
ติ
พ่อแห่งสิว่าดีตัว
เออ
โอ้มันบัดได้แท้มันรักดีอยู่ตัวนี้แล้วก็สิได้ว่าอยู่ตัว
แม่นบ่ โอ้หาเทียได้ผัวนี่กูเอาบ่หั่น
บ่
เอาไปหยังคือบ่เอาดอก
มันดำโพด
เอาดับ <laughs> สิเป็นหยังเนาะ
บ่
มันจังหำใหญ่
ใหญ่ปันทอแขนก็บ่เอาทอสากกับทอขาโตก็บ่เอาใหญ่หลายก็บ่ดี
โอ้ย เอามาโลดละเว้ย
เอาพอดีเจ้าของนี่ล่ะ
โอ้ย
ทำไอ้หนุ่ยนี่ล่ะบ่เอาซ้ำผู้อื่นดอก
โอ้ยอ้ายมันเป็นจังไดเย็น
เอาความสูงความต่ำความดำความขาวความหล่อความขี้ร้ายก็เอาซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ โอ้แม่นบ่
มักซ้ำนี่ล่ะ
โอ้
มักไอ้หนุ่ยมาโดนแล้วบ่อยากเว้าชื่อมักแต่ก่อนผู้อื่นพุ่น
เอา เอา ติ
บานว่าอ้ายมีลูกมีเมียแล้วก็เลยยุติไว้ซะเกินมันสิบาปซะดอก
โอ้มันสิบาปมันเถาะ
ย่านบาปหลายเลยบ่ได้นอนนำไอ้หนุ่ยจักเที่ย
เว้ยอย่าว่านอนนำกันเถอะเว้ย
โอ้ยเนาะมีแต่ไปร้องเพลงนำกันเหลียวบ่ได้นอนนำกันดอก
เออร้อง อย่าว่านอนดอกบ่อยากนอนดอก
อ้ายบ่อยากนอนนำหลาแต่ว่าหลาอยากนอนนำอ้ายอยู่
โอ้ย
อยากได้ผู้ยังคืออ้ายอยู่ผัวก็ได้
นั่นจังซั่นแล้ว
มันหังหาบ่ได้ใส่คือได้ยินข่าวว่ามีลูกชายหลายคนมีแต่ผู้หล่อๆแท้ โอ้ยคนงามเอาไปกินหมดแล้ว
บ่เห็น โอ้ผู้ใดคือว่าขอหมอลำจักก่อนเนี่ยพะนะเอ้า
อันมือนึงข่อยมาหาพ่อ
ว่าจังได
ข่อยย่างมาตั้งแต่บ้านหัวชีกาพุ่นตัว
ฮะ ป้าตึง 15โลนี่นะยางมา
ย่างหาบ ย่างมาฮอด อันขอมอไซค์ขวมอไซค์คันหนึ่งให้นางคำเดียวเขา
เออเออเออ เออเออ
มาลง
เออ
ข่อยก็จำเฮียนเจ้าได้จำพ่อจำแม่เจ้าได้เนาะ
เออเออเออ
พ่อแม่เจ้าอยู่เบิดเด้
เอออยู่เบิดแล้ว
พ่อแม่ยกมือไหว้
เออเออ
อันพ่อข่อยมาแต่บ้านหัวหน้าบ้านแดงบ้านข่อยสิเมียข่อยขอเงินติดตัวไปจักร้อยแหน่หาพ่อรถเพิ่นบ้านขึ้นไปน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ให้อันหาเพิ่นขอค่าน้ำมันค่ารถค่าหยังข่อยสิบ่มีให้ลูกจักร้อยแหน่พ่อยกมือใส่หัว
เออ อืม อีหลีเด้ เออ โอ้ยอีหลีน่ะ
มึงมาทางไหนไปทางนั้นเลยพะนะพ่อเจ้าละว่าเอง
อืม ติ
ข่อยเสียใจหน่อยใจมาแต่มือพุ่นข่อยเลยว่าเอาจบก็จบเรื่องไอ้หนุ่ยซั่นดอก
ติ เอ้ยจบแล้วเนาะอืม
จบโตกันพ่อไอ้หนุ่ยวางซั่นเนาะ
อืม
แทนที่พ่อไอ้หนุ่ยจะสิว่าพ่อบ่มีบ่หยังก็เว้าไปเนี่ยเนาะมึงไปทางไหนมาทางนั้นพะนะ มึงมาทางไหนไปทางนั้นพะนะว่าจังซี่แหม่พ่ออ้ายว่าให้ข่อยแหม่
โอ้ยนั่นแหล้วโอ้ยมันก็จังซั่นแหล้วเจ้าของ
ข่อยก็มีสติอยู่เด้ข่อยก็ฮู้ว่าไหนเป็นพ่อเจ้าแม่เจ้าอยู่แหม
นี่เนาะ ติ โอ้ยอดเอาบ่เป็นหยังดอกสร้างหัวเถอะ
ข่อยก็ว่าโอ้ยบ่เห็นไอ้หนุ่ยก็หาพ่อแล้วใจดีคือไอ้หนุ่ยซั่นดอก
อืม อืม
ใจดีคือไอ้หนุ่ย
เอ้าอย่าเว้าแฮงหลายเราสิได้ยิน
อย่างนี้โลด
โหแน่เดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้
เราบ่ให้หลายอีหลีแม่เนาะ
ใจเย็นๆ อืม โอ้คักเลย จำ
ข
มาจังซี่นี่คือ
อติดถุงไป100ก็บ่กล้าให้ลูก
โอ้ยอันนี้มานี่เพื่อหยังวันถอมาขอค่าน้ำมัน
บ่มาเบิ่งเฮียนอ้าย
โอ
เฮ็ดเฮีย้นแล้วไปทาสีใดงามบ่ซั่นดอก
เป็นไดคือบ่เฮียน งามบ่เฮียนงามบ่
งาม
อืม
บ่มีผู้ใดคือเลยในโลกนี่
ในโลกนี้บ่คือเลย
บ
โอ้สากลโลกนี้
่มีเลยโลกนี่มีแต่ที่โลกฝรั่งอาจสิมีอยู่
ติ
อันฟ้าขาวนี่มันเข้ากันแต่ใดดอกกับสีเหลืองนี่
อืม แม่นบ่
สามสีนี่งามงาม
โอ้แม่นบ่โอ
ขออยู่ไปอ้ายเอ้ยบัด
้ เออ
อ้ายมีเฮียนมีซ่านอยู่น้องก็ดีใจนำล่ะ
เออขอบคุณหลายๆ
น้องก็บ่หวังหยังหลายดอกแล้วแต่ศรัทธาอ้ายสิเห็นสมควรโอ้มันมามันสิกินมื้อแลงมันสิเป็น
อืม อืม อืมมันคือนบมือตอปอคือจัง
มื้อแลงมันสิกินหยังหนอมันสิอยากได้กินหยังอิ่มมันผู้เดียวหนอวางสิก็แล้วดอกสาธุ
<laughs> โอ้ เออ
บ่ได้กินเพียไผดอกกินเพียท้องเจ้าของนี่ล่ะ
โอ้ปั่นจักรยานมาบอกอย่างไกลปกติแล้วพำนักอยู่ไสอันนี้
ความหนักอยู่บ้านหัวหน้าผู้แล้ว
ที่
อยู่ป้อมตำรวจผู้แล้ว
ตั้ง 15-20โลนี่นะมานี่นะ โอ
ผู้ใดก็ถามข่าวอีพัดไปไสอีพัดไปไสคือบ่มาคือให้มันเมียไว้แท้สิใส่มันไปเก็บเห็ดปวกมาแกงสู่กินอยู่ผู้เฒ่าว่านั่นว่า
้ ที่
บาดมีคนสร้างความมาว่า
เออ
อันบักหนุ่ยคือฮอดอยู่เด้อพะนะไผล่ะมาสั่งว่าเถอะซั่นดอก
เออนั่น โอ้ยมันคือเว้าไปทั่วเลยเนาะ
คือฮอดอีหลีบ่เด่นนี่ว่าซั่นดอก
เออเออ
ไปให้มันสัมภาษณ์อีกแน่มันอยากเบิ่งเจ้าออกทีวีอีกแล้วพะนะ
เออ
โอ้ยหาข่อยคือเบิดแนวเว้าแล้วไอ้หนุ่ยซั่นดอกจบข่าวซะเปียงซั่นดอก
โอ้ อืม จบข่าวสมทเลยดิ
จบข่าวสมทซะน้องก็เมีย
บ่บ่ บ่จบข่าวอมรินทร์บ่ มันเดี๋ยวนี้อมรินทร์ดังเนาะ
โอ้ยจ้าผู้ใดดังข่อยบ่ฮู้จักกะโลดแนวข่อยบ่มีมือถือ
โอ้ย โอ้ย
ฮู้แต่ว่าข่อยมาฮอดนี่ข่อยสิตายอะโลดข่อยเป็นลม
เอา เป็นหยังคือเป็นลม
ข่อยเมีย
เมียยังได ปั่นจักรยานหลายบ่กันจังได
เออข่อย
โอ้
เป็นป่วงๆบานเว้าบ่เศร้าบานนี่ซึ่งมีแต่หาย
เออ เออเออ
คนเลย ข่อยที่แรกข่อยเป็นอีหยังเนาะ
เป็นหยังล่ะ
โอ้ไปถอนแขว
เออถอนแขว
ไปถอนแขวเล่มนี่
เออเล่มไหนล่ะ
นี่
โอ้ยไส
นี่
ไส
ถอนออกเล่มนึงแล้วบานนั้นอันมันวิ่นมันมาบ่19
เออ
มื้อมื้อที่10จังได้ออก้
โอ วินแขวนี่นะ
บ่มีผู้ไปเยี่ยมข่อยจักคนเลยภายใน 9 มื้อนี่
โอ้ยบ่มีคนไปนี่นะ ปานนั่นบ่เยอะนี่
ปานนั้นมีบักสวยสาคอนขี่เราผู้เดียวบันพ้นสูงไปเยี่ยม
ปานไปโกโท ไปเยี่ยม
สองเที่ยผุนมันไป
ที่
หังบ่เอาหยังไปให้จักแนวน้อย
โอ้ยไปแต่โต
บักงอน้อยหนึ่งก็บ่มีเงินบาทหนึ่งก็บ่ได้ให้ข่อยก็บ่ได้ว่าแต่
เออ โอ้ยหาทางใส่เบิ่งเอ้ย
ได้เห็นหน้าว่าแต่เขาไปเยี่ยม
อืม เออ โอ้ไปเยี่ยมกันน่าเสียวเนี่ยไปฝากน้ำเนาะ มันจะได้เป็นจังซั่นคนนี่
เราบ่ทำงานเราบ่มีเงินคนบ่ทำงานคือคนบ่มีเงิน
โอ้ มันก็แม่นนั่นแหล้วติดช่วงโควิดเนาะอืม
ไปเฮ็ดหยังก็ได้อยู่
เออ
อันเวียกกันยามเว้นว่าอยู่เฮียนจักเที่ยดอกแค่ว่าไปเฮ็ดหยังดอกแต่ยามมื้อแลงหั่นเอาเหล้าเหน็บแอวมาซุมือ
เออ เออ
มันหมายความว่าจังได
อืม มันปานนั่นบ่เย็นนี่
เอาเหล้าเหน็บแอวมานี่หมายความว่าจังไดไปทำงานแลกเหล้ากินบ่ซั่นนี่
โอ้ไปหา เออเออ
คันจะเอาทำงานไปแลกเหล้ากินอย่ามาเว้ากับข่อยข่อยสิหนี
เฮ้ย จังได๋จึงเป็นจังซั่นไปเยี่ยมคน
ของเสียผ้าข่อยเมียนไปหันกะแจกคนเบิดผู้ใดมาเอาก็ให้เขาคนเอาไปเบิดเสียผ้าข่อยเลยบ่เหลือจักตัวนุ่งแต่ข้าขี้มา
โอ้ย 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 โอ้มันบ่คนบ่ดีตัวนี้
คนบ่ดีแม่บักอันนี้แหม่
โอ้จังได๋จะไปเอามันซั่นน่ะคนบ่ดีเนาะ
โอ้ยเนาะมันสิหักดอกไม้ห่วมกอกันแต่ศาสตร์ก้อนนี่ได้ดอกไอ้หนุ่ยเอ้ย
เอ อๆๆแสดงว่ามันรูปหล่อเนาะ
ปงซะบ่รอฮีแม่มันดอก 58ปีแล้วอีก2ปีก็ 60แล้ว
เอ้า 58 ติ เอ้าเฒ่าแล้วตัวซั่นนี่
เฒ่าแล้วตัวเนาะ
โอ้ย
ค่อยบ่แข็งแล้วตัวเนาะ
เอาบ่แข็งแล้วบ่
บ่
โอ้บายต่อซื่อๆก็บ่ขึ้น
เว้าซะเถาะ เว้าลามกซะเถาะเว้าได้อยู่บ่
เว้าได้
เราเฒ่าแล้วเราบ่แข็งแล้วแต่ว่าข้อยก็บ่ได้
โอ้
ต้องการเกี่ยวกับแข็งกับอ่อนดอกอ้าย
เอ้ยเฮ็ดจั่งใดมันจั่งบ่ได้ซั่น
ต้องการแค่เงิน
โอ้แท้เงิน
ไปทำงานแล้วได้เงินมาบ่
เออ
คันได้มาข้อยสิไปหาซื้อแนวแซ่บๆมาสู่กิน
โอ้ยจั่งบักทุเรียนจั่งซี้เนาะ ของแซ่บ
อ้ายข้อยอยากกินทุเรียนเดี๋ยวเงินออกก่อนวันที่ 1บ่ไปเฮ็ดงานจักเที่ยมึงสิไปเอาวันที่1นำเขาก็สิคอดหม้อหัวมึงเด้อ
แพง นั่น เออ โอ้ยซั่นแหล้วลองเบิ่งซั่นแหล้ว
นอนเว้นอยู่เฮียนสิไปขอเงินเขามาซื้อทุเรียนเขาสิให้มึงอยู่นั่นแหล้วซั่นดอก
แม่นแล้วซั่นเราบ่เฮ็ดงานเนาะมันสิได้หยัง
ข่อยซ้อมเบิ่งได้บาด
ซ้อมว่าจั่งใด
มื้อแรกไปเฮ็ดเว้ย
เออ
มื้อสองก็ไปเฮ็ด
อืม
มื้อสามก็ไปเฮ็ดได้เงินมาข่อย100
ฮะ
ขอนอนนำข่อยพะนะ
ว้ายได้บ่ล่ะนี่
บ้านนี้ข่อยไปนอนอยู่ผู้เดียวเฮียนพุ่นก็เที่ยวไปกวนข่อยซื้อยากอย่อไปท่าแบบ
โอ้ ติ
ข่อยบ่มีมุ้งเนาะที่แรกไปมื้อแรก้เนาะ
โอ ติ
ออกจากบ้านหัวหน้าไป
โอ
ไปนี่กูบ่ยุ่งกับพ่อชายทั้งโลกเด้อซั่นดอกกูไปนอนอยู่ที่พ่อกูผู้เดียวว่าซั่น
้ เออเว้าแล้วว่าดอก เออ
ข่อยก็ไปกางมุ้งนอนอยู่ที่อีพ่ออีพ่อก็ขี่รถกายไปเหลียวเห็นผู้ใดนอกกางมุ้งแล้วก็สิว่าข่อยอยู่ดอก
เออ เออๆ อืมๆเออ
แล้วก็เลยขี่หนี
แล้วก็ไปจอบเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ
ไปจอบเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ
เออไปจอบเบิ่งว่าอยู่กับไผแค่นั้นตั่ว
บ้าน มือบานมือรุ่นบักสาก้อนไปวนนี่บาน
อืม เออๆๆ
คนบอกฟังอีพัดมันมาอยู่บ้านเหรอตัวพะนะ
โอ้ยสาวโสดกับบ่าวโสด
ไปหาได้บานไปวนบ่ได้รับได้นอนไปเว้าไปฝอยอยู่หันบักปอบ้นั่น
ว้าย มันโอ ติ
ข่อยเลยว่าโอ้ยข่อยสิเมียส่งว่าซั่นดอกบ่ให้อ้ายนอนนำบ่บ่ว่าซั่นดอก
โอ้ยบัดนี้ยังอยากนอนอยู่ติ
ก็สั่นไปนอนนำอ้ายอ้ายหอมแก้มไปค้ำแหน่เจ้ามีจักบาทสิหอมแก้มข่อยเจ้ามีจัก้บาท
ฮึ โอ ข้างละ100เด้เนาะ
ข้างละ 100 นมข้างละ 500หีโบกละ1,000
เออๆจูบ เออๆ อุ้ยปากเด้
ปากบ่
จูบปากเด้
ปากบ่
เออ
ปากเอา500
อ๋อคือเอาเพลงกว่าหมู่แท้
บ่เอาแพงอะไรมันสิ่งสกปรกที่สุดในโลกก็มันปากนี่ล่ะ
โอ้แม่นบ่เอ้า
บ่แปรงฟันเหม็นแต่เหล้าขาวมึงเอาลงไปว่าเจ้า
โอ้ยเทิงขี้แขวเนาะ โอ้ยไผสิกล้าจูบเนาะ
ก็สิเอาหลายก็มูเหลือแขวไหม
แม่นบ่
ปากไหม
โอ้ย
ปากแพงกว่าแก้มไหม
โอ้มันแม่นความว่าอีหลีนั่นล่ะ
น้องเบิดแนวเว้าได้บัด
เอ้าสิเบิดที่เนาะว่าอิหยัง
ก็น้องก็อยากกินน้ำเนาะ มีแต่สิท้ายกับสิท้ายน้ำก็บ่ให้กิน
โอ้ยอยากกินน้ำเอาน้ำปลาได้บ่แทน
โอ้ยเนาะเจ้ากินก้อนข่อยซะเด้อน้ำปลา
ฮึ นี่
ให้เจ้ากินก้อนข่อยสิกินน้ำก้นพี่อ่อนสั่งบ่มา
นี่แม่น้ำ
โอ้ยเนาะกูก็ได้กูอยากตบปากเจ้าของเด้เนาะ
โอ้ อืม
เอาขึ้นได้บ่
หึ
ลบหนีได้บ่
บ่แล้วมันก็ลบบ่ได้ติ
ยายฮักข่อยเด้นั่น ยายฮักยายแพงยายเคยมีแห้งน้ำกันเราเศร้ามาแล้วที
เราบ่มาจักเที่ยดอกแม่ยายอ่อนนั่นน่ะ ยายอ่อนเราเซามาแล้วเราบ่มาแล้ว
โอ้
อืม
เป็นสันวายเนาะแต่ผัดโค
อืม
กักตัวมันเนาะ
เออเห็นไผกับวัดดีไปเบิดว่าเป็นใหญ่อ่อนมันบ่แม่น
แม่นอยู่ แม่นอยู่ข่อยเข้าใจผิดข่อยว่าแม่นเล่า
เอ้ย ลูกสาวอ้ายลูกสาวอ้าย
โอ้ยอีหลาอีน้อยๆแต่กี้อีเป็นหางเคียงเฮานั่นบ่
ชมพู่ เออชมพู่มันไม่ใหญ่อ่อน
ชมพู่บ่นั่น
เออนั่นล่ะชมพู่โอ้ย
โอ้ชมพู่บ่แม่นชมพู่อาริยาเด้ติ
หวัดดีไปตอนที่เบิ่งว่าเป็นแม่ใหญ่อ่อน อืม
โอ้ยมางามคือชมพู่อาริยาเท่าลาจัก20 บาทได้เด้อบัดสิเมีย
โอ้ยลูกสาวมาได้กับว่าแม่ใหญ่อ่อนนี่หาทางใส่มึงเอากินน้ำเอากินน้ำปลาแทนเนาะ
โอ้ยจักเร็วน้อง ข่อยว่าเจ้าเป็นคนรอข่อยก็ว่าแต่เจ้าสิ
ปากจางบ่แม่นบ่
ข่อยว่าเจ้ารอข่อยย่านเจ้าอยู่โสดผู้เดียวบ่ได้จักเทียนนะ
เออเออ เออแล้วกินน้ำเอากินน้ำ
แม่นเจ้าบ่มักเขาก็มักเจ้าแหมมีแต่ผู้มักเจ้าแหมอ้าย
เอาถือไว้เอาถือไว้ ที่
แต่ข่อยก็ยังมักเนาะ
โอ้ยอย่ามาใกล้ต่อไอ้ บ่รอคือเก่าแล้ว คือรออยู่บ่คือเก่า
รอคือเก่าแล้วบ่เฒ่าจักเม็ดมีแต่ข่อยละเฒ่า
ที่ ที่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกก่อนน้ำมัน เบาไหลล่มเข้าท้อง นะ หวัดดีลูกเต้าไปตัวทีบ กินวัดเห็น
บ่ได้แต่ข่อยไหว้ลูก
โอ้ยวายลูกว่ามีอ่อนบ่แม่นต้นมีอ่อนมันสิมาอีกเที่ย
โอ้ยเราก็อยู่กับลูกกับผัวเราพุ่นแหล้วเนาะเขาก็มีครอบครัวเขาแล้วเนาะ
เออเอากินมันเบิดน้ำ อืม
ยังแต่เฮาล่ะโสดอยู่นี่หาเอาอยู่นี่โสดก็ดีสิไผก็ได้อยู่แต่ว่าอยากเป็นฟังเป็นฝาอยู่อยากมีเฮียนอยู่คืออ้ายยังสิบ่ได้เอาลูกสาวมาอยู่นำแน่
เออ เด้
คือ คันข่อยร่อนเร่อยู่จั่งซี้ลูกข่อยบ่มีวันมีเฮียนได้อยู่คือเจ้าดอก
โอ้ยมันคงก็เศร้าลอนเล่ตัวเนาะ
บ่ลั่นเล่ก็จะสิไปหาไสล่ะเงินก็ได้หายากกว่าหาเก็บอันเฮ็ดไข่ละงูก็โลด
โอ้ยรอบมึง
หาเก็บละงูเก็บหันเก็บเฮ็ดเพิงยังสิเก็บหาง่ายกว่าเอาหาผัวอยู่
เออเออ มึงจะเอามันถอบผัวเนี่ยมันยุ่งยาก
แม่น
อยู่เจ้าของผู้เดียวไปหากินเจ้าของขี่ปั่นจักรยานไป
อยู่แม่นผู้เดียวนี่เด้
ล้อมหล่อล้อมหล่ออยู่ผู้เดียวนะครับโอ้จักรยานเพิ่งกันจักรยานรุ่นดีเว้ย
เปิดร้านอาหารบ่อยู่นี่
เฮ้ยแม่งบ่ทันได้เปิด อืม
เปิดเอาน้องมาอยู่นำไหมเด้อ
เอออย่ามาอยู่นำดอก อืม โอ้คักเลย เป็นจังไหน หิวข้าวไปเว้าหลายท่านหิวข้าวก็กิน
ใช่แล้วเนี่ยกิน
นี่เด้แนวกิน นี่
โอ้กินมาบางหันได้
โอ้กินก็กินดีก็กินนี่มันอิ่มหนำสำราญ
อยากแต่แกงเฮ็ดปวกล่ะข้าวปุ้นจักหน้อยแน่ซั่นมีข้าวปุ้นบ่
เฮ้อ ข้าวปุ้น
นี่ บ่ข้าวเหนียวต้น
ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวปุ้นบ่ข้าวเจ้า
เฮ้ยข้าวบ่
ม่วยพากินข้าวเที่ยงแล้วบ่
อืม
มันบ่ายใดแล้วน้องคือท่านได้กินข้าวเที่ยง
บ่ายสี่แล้วแม่
บ่าย4 โมงแลง
เออ4 โมงแลงแล้วตอนนี้
จนว่าสิฮอดยามกินยาคาบที่3ข้อยแล้วตัวนี้
โอ้ยครับที่สามแล้วนี่มัน4 โมงแลงเลยเด้นี่
เดี๋ยวนี้หมอให้ข้อยกินยา4 เวลาพุ่นนี่เช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนพุ่นนี่
เอามา ป้อ
เพิ่นเอาข้อยไปขังไว้ตั้งว่า19
อืม
มื้อโอ้ยตายบัดนี้บ่ตายบัดนี้บ่ตายจักเที่ยเบิ่งแหน่แขนเขาผูกไว้เลินเบิด
เออ ใส่
ดิ้นหลายนี่
โอ
ดิ้นอยากเมียอย่างเดียวเลยเขา
โอ้เดี๋ยวมีแต่ห้อยเข็มหมดน่ะ
เขาแท่งอันนี้ว่าง7-8เที่ยแล้วบ่เข้าข้างทางนี่
โอ้ อ้อ
ไห ย่อยๆบัดคุณหมอเปลี่ยนข้างซะมันได้ว่าสนอกพอแต่มาแท่งข้างนี้ได้ปรับเลย
โอ
แท่ง้ข้างขวาได้เลยเลียดอยู่ข้างขวาหลาย
แข้งข้างซ้าย ติ
นี่ข้างซ้ายบ่มีเลียดข้างขวาจึงมีเลียด
โอ้โอ้ข้างซ้ายนี่มันเลียดหยัง
ข้างซ้ายมันเลียดดีข้างนี้มันเลียดหยังบ่เลี้ยงเลี้ยว
เลียดซัวนี่แหล้วเออ
เลียดซัวกับเลียดดีอยู่นำกันบ่ได้
มันเป็นหยัง
มันสิตีกันตาย
โอ้เอากินน้ำ
เพิ่นเลยมาเสียบกำพี่เจ้าว่าให้น้ำเกียร์2ปุก
โอ้
จังอยู่ได้เพราะว่ากินเขาบ่ได้
อืม โอ้นี่เด้ข้าวปุ้นยังอยู่นี่เอา นี่พ่ออยู่นี่ พ่อหันเอากินกินเอา หิวบ่
โอ้ยบ่หิวเด้อ
เนี่ย
คืออีมองหันมาเว้ย
เอาบ่สั่น
โอ้ยจักบ่กินดอกอ้ายคันกินมันสิร้องเพลงบ่ม่วน
อืม เอาลองๆจักก่อนเบิ่งซั่นเขาอยากฟังเพลงหลายคักอีก
โอ้ยอีนางอยู่บ้านเมาก็ไปหับข่อยอยู่เฮียนมันยังมีเนาะ
เออเออ
ก็ฮู้จักเจ้าก็บอกว่าชวนข่อยไปเบิ่งเจ้าร้องเพลงอยู่
อืม
ข่อยหั้ง มันหลาย ตอนอยู่นำพ่อยังมีนั่น
เออ
ตอนมีรถเปียบมีมอไซค์
อืม
เดี๋ยวนี้มอไซค์เดี๋ยวนี้เขาลูกชายเล่าแล้วยืนรถมอไซค์พอไว้แล้ว
แม่นบ่
บ่ให้พอขี่บ่ให้พอบายเลยสิไปไสมาไสสิพาไปเองพะนะ
อืมอืม
บาดนี้ได้ยินข่าวล่าสุดว่าไปตัดนิ้วตีน4 นิ้วพะนะ
ว้ายมันคือตัดหลายคักแท้
อันเป็นหยังคือตัดจักเป็นหยังคือตัดน่ะรถล้มพะนะ
เอาไปแขวนคอบ่ หืม
ข่อยเลยบ่เสียรถล้มเป็นหยังสิไปเกี่ยวกับตัดขา
เออ
บ่ได้แต่คนสกปรกเองคนแบบว่าตีนเป็นแผลเน่าเปียอยู่ปานใดก็บ่ไปหาหมอเหม็นว่าซั่นข่อยไปนอนน้ำเหล้าเหม็นนิ้วตีนเหล้าแหม
อื ม เออ โอ้ เหม็น เหม็นเหนียวตีน
มันอายห่วยๆออกมาข่อยก็สั่งอดได้แต่หั่นนี่
โอ้ โอ้เป็นอายคือจังควนคือจังอันหนึ่งเขานี่บ่
ข่อยสั่งถือกินดังข่อยดีคักเด้หนุ่ย
มันก็ดีๆตัวดังคนแหม
คือเหม็นหยังเนาะดมไปดมมาดมหาซะแล้วดมไปพ้อตีนแล้วซะแล้ว
เออเออ ไปดมหอดนิ้วตีนน่ะนะดมเรื่องตีนน่ะนะโอ้ดมว่ามันเหม็นอยู่หม่องนี้มันเถาะโอ
ยามมื้อเช้าเลยมาเปิดเบิ่งมาให้เราเปิดเบิ่งเราซื้อแต่พลาสเตอร์มาติดไว้ติดไว้
้ โอ้ โอ
พลาสเต้อร์เขาให้ติดแผลสดเขาบ่ให้ติดแผลเน่าแผลเปื่อย
มันก็แม่นแล้วเนาะไปติดเนาะ
อันพอไปหาหมอเถอะบ่เจ็บดอกให้เพิ่นล้างให้ดีๆให้เพิ่นเคียนให้
เออเออ เออเออ
มอเตอร์ไซค์ก็มีลูกสิพาไปข่อยว่าจังซี่
เออก็จังซั่นล่ะเนาะ
บ่ไปพะนะอยู่ไกลหัวใจ้อยู่ดอกบ่ตายง่ายดอกเดี๋ยวมันเศร้าเองพะนะ
โอ ย คือบัดนี้ตัดนิ้วเลย
เดี๋ยวมันเศร้าเองดอกพะนะบานได้ตัดสมน้ำหนาบ่บาน
เออระวัง เออแล้วเป็นไอ้นิ้วนวลไปเลยเนาะ
บานไปตรวจพ่อเบาหวานอีกตั้งหาก
นั่น
ลูกชายหลายๆคนนี้บาน
เออเออ
น้ำก็บ่มีสิอาบ
ผู้ใดพญมีนี่บ่
ลูกชายพ่อใหญ่พ่อใหญ่มีไรขาคนนี้เจ้าว่าข่อยเอา
โอ้พญมีนี่บ่ไปตัดนิ้วตีนโอ้ย
ไปล้างซุมือมื้อเช้าก็เห็นเอิ้นใส่อยู่ขอยเอิ้นใส่เล่าอยู่เล่าบ่ได้ยิน
ที่ เอิ้นว่า ที่โอ
ลูกชาย้พาไปล้างแผลซุมือ3 โมงเช้า
อืม
บาดที่นี่ข่อยเลยว่าโอ๊ยอันลูกชายใหญ่เพิ่นเลยว่า อีพ่อน่ะเราเฒ่าคักแล้วสิมาเอาเมียจังไดพะนะ
เออ แม่นบ่
บ่ให้เราเอาเจ้าดอกเจ้าเมียไปอยู่นำพ่อนำแม่เจ้าซะ
เออ เออ
อันข่อยบ่ให้อยู่แล้วของของเจ้าจะไปเก็บหนีเบิดพะนะ
เออเอาไปเลย
บ้านข่อยก็ขนออกมาแต่ละเล็กละน้อยเสียน้ำมันยางพารานอนได้4คนของข่อยพับดีๆซะละบ้านข่อยก็แบกมาไว้ศาลา
อืม โอ้เออ
ย่านมันเสียก็แบกไปไว้กลางบ้าน
เออ
บ้านเพิ่นบ่ฝากคนไว้บ้านเจ้าผู้ใดลักเอา
โอ้ย โอ้ยมันก็รักแล้วเนาะว่าโทษทีโทษแดนแหม้โอ้ยลองเปียง
โอ ยซื้อมาบ่ได้นอนพอปี
เฮ้ย
ที่นอนเสีย2,700หาของพับได้แหม
โอ้หมูพับได้
เออเป็นยางพาราแหมแข็งๆหนาๆสูงๆแหม
อืม ที่โอ้โอ้ยนั่นมันแพง